สวัสดีครับ อยู่กับพี่พัตเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาจากกิจกรรม AccVenture on School นั่นเองครับ วันนี้อยู่กันที่โรงเรียนศรีดรุณนั่นเองครับผม วันนี้ครับเราจะมาจัดกิจกรรมค่ายบัญชีกันครับ เราเด็กๆประมาณทั้งหมด สามสิบห้า คนด้วยกัน กิจกรรมวันนี้เนี่ยมากมายเลยฮะแม้ว่าจะอาจจะเป็นกิจกรรมเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้เราจะให้น้องๆได้จัดเต็มทั้งความรู้ความสนุก รวมถึงวันนี้เรามีของรางวัลพิเศษมาจากน้องๆเพิ่มขึ้นด้วยครับผม อุ๊ย เดี๋ยวนะฮะ จะถึงเวลากันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กิจกรรมกันดีกว่า สวัสดีน้องๆทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับผม สวัสดีครับอ่ะได้ข่าวว่าวันนี้เรามีสองระดับชั้น ไหนใครป ห้า บ้างครับป ห้า เดี๋ยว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 เยอะจัง เราปอะไรฮะป ห้า ป ห้า แฝงตัวป ห้า สายลับอ่ะป หก ครับป หก ป หก วันนี้มาดูกันว่า เห็นเราเพ่งเล็งกันอยู่นานแล้วตรงกลางเนี่ยมันมีของรางวัลนิดหน่อยนะครับ มีใครอยากเอาหมูเด้งกลับบ้านไหมวันนี้ ถ้าอยากได้หมูเด้งพี่ก็จะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับผมสนุกสนานกันไป ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันในวันนี้พี่อยากจะถามคำสั้นๆคำหนึ่งนะฮะ มีใครรู้จักคำว่านักบัญชีไหมฮะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมอบรมเด็กในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าทำให้เด็กๆได้สามารถรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สามารถแยกแยะได้ว่ารายได้รายรับ หรือกรมสรรพากรนี่มีช่วยในเรื่องใดหรือว่ามีหน้าที่อย่างไรอะค่ะ กิจกรรมเหรอคะที่ประทับใจ น่าจะเป็นช่วงที่ให้เด็ก ๆ เล่นเกมอะค่ะ ตั้งวงจับคู่หรือจับกลุ่มอะค่ะ ที่แยกป้ายที่ใส่หัวค่ะทำให้เด็กได้วิเคราะห์ในการลุกขึ้นยืนในการตอบคำถามอะค่ะ รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เด็ก ๆ ได้ฝึกทักษะแล้วก็การตอบคำถามด้วยค่ะ
กิจกรรมตอบคำถามค่ะ ไม่ยากค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณโรงเรียนศรีดรุณด้วยนะครับรวมถึงคุณครูและก็นักเรียนทุกๆคนเลยที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีสำหรับคราวหน้าเราจะมาเจอกันที่โรงเรียนไหนต้องติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ